บพี่น้องครับ
สวัสดีครับสุดยอดเลยบรรยากาศวันนี้
เนาะ
มื้ออื่น ไปพ้อกันอีกปู่เจ้า
ปู่เจ้าสมิงพราย
ครับผม
ครับ เฮ้ยพระเอก นี่จะรอ โอ้ยเลิศแท้คุณแม่ คือเลิศแท้ดิแม่ อ่อนซ้อนเนาะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงสุดยอดอีหลีมื้อนี้บรรยากาศ
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ17 กรกฎาคมภาพยนตร์คายอ้อ พบเจอกันทุกโรงภาพยนตร์ทั่วโลกเด้อครับผมขอบพระคุณครับ
กดกดกด กด ใครไม่จุใจตามไปปู่เจ้าสมิงพราย ผู้ใดไม่จุใจตามไปปู่เจ้าสมิงพราย เรียบร้อยเออเอา <laughs> เมียนครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หลังปั๊มปตท.ปู่เจ้าสมิงพราย ครับ มาครับผม บอสโจเราไปแล้วครับ มือนไปเด้อปู่เจ้าสมิงพรายพ่อกัน อันนี้ครับ อันพ่อโจคือรถไปเมื่อกี้เนี่ยครับ ครับ ครับ <laughs> อะไรเอ่ย
ใส่ชุดสีเหมือนกันเลย
โอ้แม่บีเหรอ
ใช่
แม่บี โอ้โอ้ยจำผิดโอ้ยชอบหลงตลอดเลยเราอ่ะ <laughs>
วันนี้นางเอกกับพระเอกกับน้องสาวเขานัดกันใส่เหรอ พระเอกกับสีม่วงนางเอกกับสีม่วง
ได้ครับได้ครับ นี่ครับรูปภาพนี้ภาพ ลงไปต่ำๆครับเอาลงไปต่ำๆให้อีกเอาลงไปอีก เอ้วันนี้เห็นเลยวันนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ที่เขาไปคุยกับกำนันอยู่ครับโอ้พื้นที่สุดยอดอิลิ นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับสมุทรปราการ สำหรับคืนวันนี้สุดยอดอิลีครับ
เอาไปการใช้เราไปใส่ปกติ
นอนหลับ
รับแล้ว
แมน
ไม่ได้เลยท้ายคลิปหรอก
บอแล้ว แบบว่าไม่อยากให้ไลน์แหม เราแบบว่าอยากมาแบบ อยากมาแบบ
โอ้
ไปหลังเวทีนะจะได้ถ่ายรูปดีกว่านี้
พี่น้องม่วนกันไรครับมื้อนี้ครับสุดยอดอีหลี เบ้ย
บอกว่าปล่อยให้ลูกเอาเซฟฟี่หนึ่งสองสาม
โอ้
ยูโดดไม่คิดถึงไม่นาน ฟังเด้อพันน้องมีผัวเหมือนกัน เอาหน่อยเพชร
คนละโบ้ย
จ้าพ่อได้แบบผัว อย่าเอียงน้อยล่ะ
คักอีหลี
พ่อหนูจำซื้อผู้เอาได้แล้วพี่อุ้งกดลังลัง
ปาดมืดพญาหลอดแล้วล่ะ สุดๆอีหลี <laughs> มื้ออื่นครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ2 วัน 200 บาทเท่านั้นเองนะครับทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ
พี่แชมป์
เดินไปทางนี้เปียกนะเปียกเปียกเบียร์เลยอ่ะเตะขวดเบียร์ใส่ขาอย่างนี้นี่จะมือมาได้เฮ็ดงาน ไม่ใกล้เองไกลกระดอนจากบ้าน เจ้าเหรอ
ปู่เจ้า
ไกล
สวัสดีครับ
เลยไปไหนมา
อยู่ไหนล่ะอยู่
แฝดไหมนี่
ต่างจังหวัดไม่แฝดค่ะอันนี้
คือกันแท้
22
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนมาก พี่น้องแท้ๆพี่น้องในไส้ ก็ยังว่าเนาะ ว่าเป็นแฝดไหม
พี่น้องสามคนหรือเปล่าเนี่ย
คนนี้หลานค่ะลูกของลูกสาวคนโต
เพราะว่าตาเหมือนกันหมดเลย
ทรงเนี่ยหมดเลย
ทรงตาเหมือน
แต่มีแต่คนทัก
ทรงตาเหมือนคุณแม่
สวัสดีครับ ได้ครับ
ดาราป่ะ ดาราดารา
ขอบคุณครับป้าดคนผู้งามวันนี้มาขอถ่ายรูปน้ำหนึ่งเมีย
เออ ขันเจ้าลอกแพ็กเป็นเจ้าแพ็กสีค้าก็ดีถ้าขนาดลอกไม่มาเป็นเลยเดียว
เห็นบ่ เป็นเด้เป็นเด้รอทะเบิงก็ยีออกอัลบั้มเร็วๆนี่แหละ ออกซิงเกิลเร็วๆนี่แหละ
ขนาด
ขนาดร้องเพลงบ่เป็นได้เนี่ยวันนี้
ขนาดลอกเพลงมาเป็นสักขนาดนี้ขนาดลอกขันลอกเพลงเป็นสีค้าขนาดไหน
โอ้ย อันเนี้ยเนาะ
ก็ดี
เออ
อุ้งอิงก็อุ้งอิงเด้อ
ม่วนล่ะ
เดี๋ยวพ่อเดินเข้าไปเนี่ย
เอาเข้ากลุ่มพี่น้องครับมื้ออื่นไปม่วนกันในไลฟ์จากบ่าวผู้ไทยสตูดิโอ
แม่ครับ มีฝากคุณปิดด้วยนะครับ ก็คือ 2 วันนะครับ ในราคาเหมาเหมา200 บาทนะครับ ถ้า 1 วันก็ 123 บาทนะครับ กลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทักไปที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เอาไปย้อนอดีตไปย้อนวันๆกัน
แม่น
เวทีแรกของอุ๋งอิง
เป็นครั้งแรกของอุ๋งอิงที่ขึ้นเวที
ครับ
นะครับ
อยู่หลังปั๊มปตทปู่เจ้าสมิงพราย
แมน ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ